ผ่านไปเมื่อสักครู่นะครับพี่น้องครับทำอาหารหวานคาวครั้งใด อย่าลืมได้ใช้กะทิสดแท้ 100%ตราอร่อยดี สะดวกสบายครับ สดมั่นหอมนะครับของกะทิแท้ต้องอร่อยดี และพี่น้องซื้อแล้วอย่าลืมนะครับ กองพี่น้องยังเอาถิ่มนะครับที่เขียนว่ารวยลุ้นทะลุ10 ล้าน ส่งไปที่ตู้ปน89 ตู้ปนบางเสาธงสมุทรปราการ ไปชิงรางวัลนะครับกับทองคำแท้ 100% ฝากไว้กับพี่กำลังเด้อไปดูรายชื่อผู้โชคดีทางรายการดวลเพลงชิงทุนนะครับและอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนพี่น้องเน็ตเหนื่อยเมลาจากนี่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมายามพี่ยามน้องแล้วเรากลับสู่กทมกลับสู่ มองเหตุการณ์เหตุงานของลูกของเต่านะครับเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าข้างในอย่าลืมได้ใช้เครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยและก็ฝากพี่น้องกับเรื่องหนังเรื่องค่ายอ้อพี่น้องทำไม เนี่ยคือแบบไป
หาโมกู
ยาย
ฮะ
ขึ้นมาทำไม
ขึ้นมาหาโมกู
เอามูกสิยุข้างล่างกูตัวลงไปทำไมยาย
กูอยู่ทางล่างแหละเขาไล่กูขึ้นมา
ไปได้ไหมมันจะทางไหนหมดเลยลงไปครับลงไปอันนี้เป็นพื้นที่บอลลันแม่
เว้ยขึ้นมาแล้วอย่าให้ลงเธอไม่จะเฝ้าไล่กันมาหน่อยเว้ย สวัสดีจ้าพี่น้องชาวกันทรโรม
โอ้
โอ้สวัสดีไม่เอาบอพระโอนขมาดขมอดเด้อ
โอ้
ขมอดพรคุณเดชเพชรบ้านแพง
โอ้นามสกุลเพชรบ้านแพงด้วย โอ้ แล้วคุณเป็นใครมาจากไหนเลย
ยายชื่อยายมอดมาจากโคราช
มาจากโคราช
จ้า
จ้า
พอดีอันมาอันกันทรโรมนี่โอ้ยพูดละลงรถคูขันอยู่นี่
เอาขึ้นลงไก่แต่ใหญ่
ช่วงสงกรานต์เนี่ยยายพอขับรถมา
ภูขันอยู่ทางไหน
คูขันบ่ เดี๋ยวกูเบิ่งทิศทางมันกูหลงแล้ว เวทีอยู่นี่ถนนอยู่นี่ที่อยู่ทาง
ภูขันทางนี้วันตะคงวันทางนี้ เราวิ่งประจำอยู่เส้นนี้ผ่านไปผ่านมาและสาวน้อยแพงเคยมาอยู่หม่องนี้เมื่อประมาณ 6-7 ปีที่แล้ว
รถติดแห้งระยะช่วงเทศกาล
ธรรมดาเที่ยวไปเที่ยวมาเนี่ยคนขึ้นก็ขึ้นคนลงก็ลงในช่วงนี้
แม่นเพราะว่าย้ายมาแต่โคราชเนี่ยรถติดตั้มเลย
แม่
ติดทุกขั้นว่ามีขั้นไหนดับจักขั้นเนี่ย มา
โอ้ยขันดับมารถห้างแต่ละแม่เอ้ย ว้าวมีเรสในไปได้เนาะ
ตะกี้ย้ายขับรถมาเอง
โอ้
เดี๋ยวนี้ย้ายมาขับแล้ว
พอขับแล้วเถ่าแก่แล้วหูตาฝ่าฟังเดี๋ยว
มันบ่ได้เกี่ยวกับหูตา
มันเพียงสิบ่เกี่ยวกันครับตาบ่ดีกับขับรถบ่ได้ครับ
หุ่นไว้ตำรวจนี่แหละ
มันไว้เพื่อนเห็นอย่างครับ
ตั้งด้านยังไหนเอิญจะกูกินเหล้าวะนี่
มันบ่มีหรอกครับตำรวจด้านในเพื่อนคนกินเหล้าด้วยนี่เอิ้นโชเฟอร์กินเหล้าด้วยนี่
นี่พูด
อยู่ใส่
ในจอดรถปุ๊บตะเบะใช่ปั๊บยายดื่มเหล้าไหม กูก็เลยว่าสักกักก็ดีค่ะ
แล้วยายเป๋า ยิ่งช่วง7 วันอันตรายเนี่ยมีสู่ตำบลเนี่ยบ่เมาตายจีแม่
แท้แล้ว
อุ้ยไอ้ที่ถามไปถามว่าดื่มเหล้ามาไหมถ้าดื่มเหล้ามาไม่เคยขับ
ดี
อันตราย
สมพ่อแม่และแม่ยายชิดซ้ายหน่อยก่อนว่า
บอกเขาข้างทาง
เดี๋ยวนี้นั่งรถทั่วมาลงคุกคลันคลุกคลัน
คูขันว่ามันถูกขั้น
เดี๋ยวเล่นตลกแล้วกูจะไปหากินกระเตี๋ยวอยู่นี่
อะไรครับกระเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวอะไร นั่งรถทัวร์มาลงหันปุ๊บ
จ้ะ
ต่อรถมานี่มากันถล่ม
มาบ้านกันทล่ม
แม่น
จ้ะ
ช่วงที่ลงรถอยู่คูขันหิวเข่าแห้งเข่าเซเว่นอยู่ปั๊มปตท.
ธรรมดา จ้ะ
บอกขึ้นว่าเดี๋ยวนี้เซเว่นเพิ่นสิมีมอเตอร์ไซค์ขายแล้ว
บ่มีดอกย่าจะมาหาบอกเป็นตัวทิพย์ตัวแดนอะไร
โอ้ยมีพด
มีแต่เครื่องดื่มเอ็มร้อยนี่กะทิอร่อยดีกับมีแต่มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ก็มี
ไม่มี
ซื้อเขาก็มาให้เขาคิดเงินอยู่เคาน์เตอร์อีนางนั่นมันถามกูอยู่
ถามมาจากไหน
ยายเวฟไหม กูก็เลยว่าอ๋อยายขี่เป็นแต่จักรยานน่ะลูก
ไอ้ที่เขาถามเว็บน่ะเขาถามว่าอบไหมอบไหม
ข่อยมองบ่เห็นไฟมันแย่งตาผู้ใดเอิ้นข่อย
ใส่เหรอ เห็นแต่มือขาวแมบแมบ
อดจ้ากระตาหมามีหมาบ่ บ่มีดอก
มีหยังขนาดนี้เนี่ย
ให้เงิน20 บาท เนี่ยเห็นบ่พี่น้องกูอ่ะ
เนี่ย ฮะ เอาจากคือมีพี่น้องทั้งนี้
นี่ตัวพี่น้องมึงนั่งสับลาบอยู่หัน
อันบอลลูกมาให้เงินจะคนนี่คือพี่น้องกูเหมือนเล่นป่ะ
แม่น พี่น้องกูจะคว่ำคืออย่างลูกเอาเงินมาให้กูพร้อม อยู่ใส่กับมีจังสา
มหาเศรษฐีนี่
โอ้ยแล้วก็ขายที่ได้เนาะ
เนี่ย นี่ได้ยินเขาส่งประกาศอยู่ถ้าพี่น้องท่านใดอยากมั่งมีเงินทองอยากเป็นเจ้าของที่นาราชาที่ดินก็มาสามารถบริจาคได้
ว่า เนี่ยหัวก็ขายได้
ขายได้ ขายอย่างใด
ขายที่นอนเก่า ลูกเงียวใส่หลานเงียวใส่เอามาขาย
เอาคันว่าญาติพี่น้องเราซื้อวางไหนนี่
ไม่อ้วนดิ
ไม่ใช่อ้วน ซื้อหนีเราซื้ออย่าง
อ้วนอัว อันเป็นห่วงเด้อพ่อค้าแม่ขาย
เอาเป็นห่วงเพิ่นเฮ็ดหยัง
ดีใจน้ำแน่มือนี่คนหลายคือสิขายของดีเนาะ
คนหลายจังได๋บ่ได้ขายเลยพี่น้องเบิดเงินในกูยืนสลอเสลียตะเลียต้นเลยต้นร้านค้าร้านขายเนี่ย
ว่า เป็นอย่างขายพอได้
ขายบ่ได้
อยากคันอยากให้ของหมดตอนนี้เด้อง่ายหมดสิบอกเด้อ
บอกว่าจังไหน
ติดป้ายประกาศติดหน้าร้านทุกร้านเลยเหมือนกันหมด
โอ้แสดงว่าขอของดีจากทางวัดแล้วพระเดชพระคุณหลวงพ่อให้มาเป็นคาถาดีบอกพี่น้องไปเลยครับ
แม่น ติดป้ายทุกร้านนะ
ติดว่า
ลงทาน เจ้าเอาอย่างมาให้ข่อยผู้ไม่ไงอ้วนนี่ก็ได้ เดี๋ยวข่อยสิกินดอก บัดนี้วาง2 เดือนที่แล้วนี่ลูกหลานสมัครเฟซให้
ฮะ
ยายก็เลยเล่นเฟซเป็นซะได้
โอเลนเป็นพ่อหาลูกหลานไปเหตุการณ์เหตุงานกรุงเทพกรุงไทยไปทางตะวันออกตะวันตกสิได้ทั่วมาหากันได้
ก็พอได้เบิ่งข่าวเบิ่งข่าว
ทันสมัย
ยังข่าวเครื่องบินนะเฮาก็หูเรื่องน้ำเขาว่า
ทั้งเกาหลี100 กว่าศพต้องขอแสดงความเสียใจ
เสียใจน้ำ
จ้า
จ้าแล้วบัดนี้ยายหัดเล่นเฟซที่แรกไล่เคลียร์ไปเคลียร์มาไปเห็นหมูในเฟซเขาโพสต์มาพอมันตาย จักสิแสดงความเสียใจอยู่สั่น
เป็นจะได้บ่เนี่ย
ก็ยกนิ้วโป้ให้เขาเหรอเยี่ยม
โอ้ยยายเอ้ยยาย แล้วเพื่อนคนนั้นยังอยู่ไหม
ก็บ่รู้คือกัน เคลียร์อีกมือนี่วังช่วงเศร้าๆ
เป็นอย่าง
ไปเห็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงรับสมัครออดิชั่นศิลปินนักร้องจำนวนมาก ง่ายก็เลยมาใช่ไหม
ฮะ
ง่ายง่ายมากสมัคร
รับออดิชั่นจำนวนมาก
จ้ะ
ยายไอ้ที่ประกาศเนี่ยตั้งแต่ก่อนเข่าพรรษาพุ่นครับปิดฤดูกาลหาศิลปินใหม่ตอนนี้บอสโจเราเห็นหมอลำสองวงแล้วที่ทำหมอลำสองวงครับสาวน้อยเพชรแวงและสาวน้อยลำเพลินโชว์และอีกอย่างหนึ่งครับรับ14 15ครับ
ก็นี่ล่ะ14น่ะ
อายุบ่ยาย
พ่อสอกูล่ะ
กายแกงแล้วครับ
รับ
และตอนนี้ยังสร้างหนังอยู่เลย
หนังเรื่องอย่าง
นี่หนังเรื่องขายอ้อ
เอาจบเรื่องนี้เราบอกเพิ่นสั่งต่ออีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องไหน
ค่ายเข่า
เจ้ากระบอกตัวทีบตัวเนี่ย
อ่ะลองย้ายโลดย้ายลองเพลงก็เป็น
ร้องเพลงเป็น
ลองคบประชาสัมพันธ์ก็ได้
ประชาสัมพันธ์ก็ได้เอาล่องเบิงล่องเบิงความสามารถขันมีขอสิเว้าสู้นุ่มโจฟังเลย
แม่น อาจารย์ อยากร้องเพลงเพื่อนแหม
เพลงหยัง
เอาไอ้กูอยู่นี่เด้
ไผอ่ะ
ไอ้ยิ่งย่องกูนเด้ อยู่บ้าน
เล่าบ้านเราอยู่ใส่
อยู่บ้านโคโพดนี่
นี่นะ เอาลองเพลงเราติ
แม่น
เอาลองเป็นภาษาถิ่นเบิ่งเอา
เนี่ยภาษาจีน
ได้ยินไหนเราบอกเป็นภาษาถิ่นนี่
กูถือว่าถือก็ล่ะพระโอนบอกเอ้ยแน่แน่เจ้าไม่ได้ละอ๋อ เออมาทำเรื่องกับบ้านทางก็ หอยเมียงยศราเตากัน
เดี๋ยว พี่น้องเราว่าถือกวะ ถือกเสยแหม
ว่าถือจังใหญ่
เป็นอย่าง
จังคำนั้นกูก็ว่าถือ
ว่าคำไหน
ก็ยูทูบนี่แหละ
เอาแบบเสียงยอดนักเพลงเก่าๆได้ไหม
กูได้ยินแต่เขาว่าดอก